สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คลิปที่ห้า คลิปนี้ครูจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ วัสดุรอบตัวเรา ในหัวข้อที่หนึ่ง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ และการใช้ประโยชน์ครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ วัตถุทำมาจากวัสดุหลายชนิด วัสดุบางชนิดทำมาจากธรรมชาติ เช่น ดิน หิน ไม้ บางชนิดมนุษย์ทำขึ้นมา เช่น พลาสติก แก้ว โลหะ กระดาษ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติบางประการที่เหมือนกัน และบางชนิดที่แตกต่างกันครับ สมบัติของวัสดุ คือลักษณะเฉพาะตัวของวัสดุนั้นๆ เช่น มีความแข็ง มีการยืดหดได้ น้ำสามารถซึมผ่านได้ ดูดซับน้ำได้ เป็นต้นนะครับ การดูดซับน้ำของวัสดุ หมายถึง ปริมาณน้ำที่ถูกดูดซึมเข้าไปจนเต็มช่องว่างในเนื้อของวัสดุนั้นๆครับต่อมาเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองเกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุนะครับ ได้แก่หนึ่ง แผ่นไม้ไอศครีม ขนาด หนึ่งเซนติเมตรคูณห้าเซนติเมตรจำนวนหนึ่งชิ้นครับ สอง แผ่นพลาสติกขนาดเท่ากันนะครับ หนึ่งชิ้น สาม แผ่นกระดาษชำระขนาดเท่ากันครับจำนวนหนึ่งชิ้น สี่ แผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์ขนาดเท่ากันครับจำนวนหนึ่งชิ้น ห้า เศษผ้าขนาดเท่ากันครับจำนวนหนึ่งชิ้น หก จานพลาสติกหนึ่งใบ เจ็ด น้ำสีผสมอาหารสีแดง ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และ แปด บีกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร จำนวนหนึ่งใบครับ วิธีทำนะครับ หนึ่ง ให้นักเรียนทำการทดลองโดยเติมน้ำสีผสมอาหารสีแดง ปริมาณ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ในจานก้นลึก สอง นำแผ่นไม้ไอศกรีม แผ่นพลาสติก แผ่นกระดาษชำระ แผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์ และเศษชนิดละหนึ่งชิ้น วางบริเวณขอบจานโดยให้ปลายด้านหนึ่งสัมผัส น้ำสีผสมอาหารสีแดง สังเกตการเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาผ่านไป สิบ นาทีแล้วบันทึกผลนะครับ นี่คือตัวอย่างวิธีการวางนะครับ การทดลองการดูดซับน้ำของวัสดุนี้นะครับ ตัวแปรต้น ของการทดลองนี้ก็คือ ชนิดของวัสดุที่เรานำมาใช้นะครับ ตัวแปรตามของการทดลองนี้คือ ผลการดูดซับน้ำของวัสดุ แต่ละชนิด ว่ามีการดูดซับน้ำเป็นอย่างไรนะครับ ตัวแปรควบคุมของการทดลองนี้ก็คือขนาดของวัสดุ ระยะเวลาที่ใช้ในการทดลอง ความเข้มข้นของน้ำสีผสมอาหารสีแดง ทั้งหมดนี้ จะต้องเท่ากันนะครับ มีขนาดเท่ากัน ระยะเวลาเท่ากัน และความเข้มข้นของน้ำสีผสมอาหารเท่าๆกันครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ มอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเอ็ด ครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ